Amarinbooks Podcast.
FamiRead ผู้ช่วยมือหนึ่งของพ่อแม่
กับหมอแพมชวนอ่านค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ FamiReadPodcast Season สาม อี พี หก เราจะมาพูดกันถึงเรื่องนิทานสองภาษา เราก็อยู่กับคุณหมอแพมเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาสวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนิทานสองภาษากันอืม
เออ เป็น topic ที่น่ารู้อีกแล้ว
ใช่ ใช่ คือจริงๆเราก็พูดกันมา ห้า อี พี แล้วนะคะ
<chuckles> ใช่
ซึ่งมันก็จะมีใน อี พี น่าจะประมาณ อี พี ที่สอง ที่คุณหมอเคยยกตัวอย่างแล้วแหละ
อืม
เรื่องนิทานสองภาษา
อืมใช่
แอร์ก็เคยเคยถามเกริ่นเป็นน้ำจิ้มไปแล้วด้วยอ่า
อา
ว่านิทานสองภาษาสามารถปั้นเด็กสองภาษาได้หรือไม่
เออ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงนิทานสองภาษาก็ต้องจะเอามาเล่ากันก่อนว่า
ค่ะ
เออ เดี๋ยวนี้มันมีงานวิจัยแล้วก็งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สมองอะค่ะ ออกมาเยอะแยะเนาะ เรื่องของ bilingual brain เนาะ
อืม
เออ คือเขา เขา เขาก็ศึกษามาแล้วแหละเอ่อ
ค่ะ
จากภาพถ่ายสมองว่าการที่มนุษย์เนี่ยสามารถใช้ภาษาได้มากกว่าหนึ่งภาษาเนี่ย มันทำให้สมองเนี่ยก็เรียกว่าเชื่อมโยงได้ดีกว่าเนาะ
อืมค่ะ
เหมือนที่เราคุยกันว่าสมองเนี่ยจะเรียนรู้จากการเชื่อมโยงสิ่งเก่าไปสิ่งใหม่เช่นแบบหมาสุนัข
อืม อืม อา
ด็อกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายหลายอย่างไม่
ค่ะอืมอืม
ไม่ต้องแบบสองภาษาโดยสิ้นเชิงนะภาษาถิ่นเองก็เหมือนกันมันก็คือจะเหมือนเป็นคลังที่มากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็
อืม
สมองได้พัฒนามากขึ้น เอาอย่างนี้ละกัน ก็คือก็งานวิจัยก็ยืนยันแหละ
ค่ะ อืม
ทีนี้ก็เลยจากการที่เหมือนกับโลกยุคปัจจุบันด้วยเนาะมันเหมือนกับโลกมันไม่ได้มีอาณาเขตที่จริงจังแล้ว
อืมค่ะ
เพราะว่า
อืมใช่ โลกไร้พรมแดนอืม
เออ มันไร้พรมมัน มันไร้พรมแดน คุณพ่อคุณแม่ก็กระตือรือร้นมากขึ้นเรื่องของการสอนภาษาที่สอง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
หรือบางบ้าน สามสี่ เลยด้วยซ้ำไปนะ
อืม
ทีนี้นิทาน <chuckles> ก็ ก็ต้องบอกอีกว่านิทานมันก็อยู่ในฐานะที่ว่า เออ เป็นเครื่องมือที่
ค่ะ
ที่ดี และก็เป็นที่ยอมรับกันมาช้านานเนาะ
ค่ะ
เรื่องการแบบเรียนรู้เรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันก็เลยจะแบบโดนถูกหยิบยกมาพูดกันเยอะว่าเออ
อืม
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เด็กชอบอ่านนิทานงั้นก็ทำนิทานสองภาษาเลยสิ ก็จะทำให้แบบสู้
อืม
เอ่อ เหมือนกับเป็นสร้างเด็กสองภาษาได้จริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ค่ะ อืม
ทีนี้น้องแอถามว่านิทานสองภาษาสร้างเด็กสองภาษาได้จริงไหมอ่ะ
อืม
<chuckles> คือ คือเราอ่ะ เราสองคนในที่เนี้ยคือตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่า
อืม
คือถ้าเอาเป็นว่าเราเป็นคนทั่วไปพูดภาษาไทยกับลูก
ค่ะ
ลูกไปโรงเรียนที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลย
อืม ค่ะ
แล้วตอนกลางคืนอ่านนิทานสองภาษา
สิบห้า นาที <chuckles>
เออ สิบห้า นาที คือถามว่าเด็กอะได้รู้จักภาษาอังกฤษแหละ
ค่ะ
แต่เขาจะเป็นเด็กสองภาษาในที่นี้หมายความว่าเขาสามารถสวิตช์
อืม
สวิตช์เออเนาะนิยามของเด็กสองภาษาเขาสามารถ
ค่ะ
switching ได้แบบโดยอัตโนมัติอะ
อืม อัตโนมัติ อาใช่
ถามว่า มันโหมัน dramatic ขนาดนั้นได้ไหมอะก็คงตอบว่าไม่น่าได้
อืม ยากเนาะคุณหมอ ยากแน่นอน
เออมันมันมีหลายปัจจัยเนาะ
ค่ะ
บางทีไอ้ที่บอกว่าสร้างเด็กสองภาษาคุณพ่อคุณแม่อ่านแค่นิทานภาษาอังกฤษเท่านั้นเองจริงๆอ่ะต้องไปต้องไปดูจริงๆเลยว่าที่บ้านเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
มันเข้มข้นมากแค่ไหนเพราะว่ามันความเข้มข้นมันไม่เหมือนกันแต่แต่ถ้าถามว่านิทานช่วยไหมถามตอบคำถามแค่ว่าช่วยไหมนะช่วยอ่าแต่จะสร้างเด็กสองภาษาได้ไหมอะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม สร้างนี่ น่าจะยาก <chuckles>
น่าจะยาก <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นนิทานอย่างเดียวเนาะ
ค่ะอืม
เออเพราะว่าการเรียนรู้ด้านภาษาอย่างที่บอกอะค่ะนอกจากว่ามีเรียนรู้คลังมีเรียนมันก็คือต้องสามารถเอาไปใช้จริงอะ
อืม ค่ะ อืม มันเหมือนการฝึกฝนเนาะคุณหมอเนาะ
ถูกต้อง
คือเหมือน ก็เหมือนกับการเติมคำศัพท์เข้าไปในสมองของเราเยอะ ๆ แล้วก็เหมือนคุณหมอว่า
เออ
ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน่เลย
ใช
มาพูดกันแค่ สิบห้า นาที หรือว่าฟังเป็นแค่ประโยค
นิดเดียวเออ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยากนิดหนึ่งอืม
ยากยาก เออช่วยไหมช่วยแต่สร้างเลยไหมน่ะถ้าถ้าใช้แค่นิทานอย่างเดียวอะยาก
ค่ะ อืม อืม มันก็ต้องอาศัยการพูดคุยของคุณพ่อคุณแม่ที่แบบในชีวิตประจำวันจริง
น่า ถูกต้องนิทานเหมือนเป็น
ๆด้วย
output อะค่ะเอ้ยนิทานเหมือนเป็น
ค่ะ
input หมอพูดผิดนิทานเนี่ยมันเหมือนเป็น
อืม
input ที่ดี
ค่ะ อืม
แต่การที่เด็กจะ output ได้ไหมเนี่ยมันต้องมีบริบทอื่นมาเสริม
ค่ะ อืม
ค่ะ
ใช่
เออ
จริง ๆ ซึ่งคุณหมอมีเทคนิคการเลือกนิทาน สอง ภาษาไหมคะ?
อืมทีนี้เอาเอาเป็นว่าเรามาพูดว่ามันช่วยนะเราจะเลือกนิทานให้ลูกแล้วนะ
อาๆใช่อา เราสรุปก่อนว่า ว่า อะ มัน มันช่วยนะ มันเพิ่ม เพิ่มคลังคำเพิ่มคำศัพท์ในสมองเนาะอืม
อาเพิ่มคลังคำแหละเอออย่างน้อยๆเขาก็มีแบบ input อ่าส่วนไอ้เรื่อง
อาใช่
output เนี่ยจะให้เขาไปใช้ที่ไหนคุณพ่อคุณแม่ต้องสร้างสถานการณ์เอาเองเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้นิทานสองภาษาคือคือใจหมอค่ะหมอรู้สึกว่านิทานเนี่ยถ้าเราเลือกเนี่ยเป็นภาษาใดภาษาหนึ่งเนี่ยจะดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม
เออเช่นถ้าเราอยากให้ภาษาที่สองของลูกเป็นนิทานภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นะเราก็อาจจะเลือกเป็นนิทานภาษาอังกฤษมาเลย
ภาษาอังกฤษไปเลยทั้งเล่ม อื
ใช่ถูกต้องเพราะว่าเด็กอะฉลาดเป็นกฎเลยนะน้องแอ
ม ค่ะอืม
คือถ้าเห็นคือเขาอะต่อให้เขาอ่านไม่ออกแต่เขาจะรู้แล้วว่าอักขระแบบเนี้ยมันคือภาษาไทย
ค่ะ อืม อืม
เออแบบเนี้ยถ้ามันเป็นนิทานที่แบบเหมือนเขียนอังกฤษคู่ไทยเนี่ย
ค่ะเออ
เออเขาท้วงเนาะจากที่แบบคุยกับ
อืม อันนี้ประสบการณ์ตรงใช่ไหมคะ?
ทุกบ้านเออเหมือนพ่อแม่ทุกบ้านก็เจอเนาะเขาจะบอกว่าอ้าวมีภาษาไทยทำไมไม่อ่าน
อืม ค่ะอืม อืม ใช่มีคุณหมอคุณหมอมี
<laughs> ประมาณนี้
<tsk> อันนี้จำได้เลย มีคุณพ่อ มีคุณแม่บอกว่า "เนี่ย ทำไมต้องมากดดัน เขาบอกเขา เขาไม่อยากอ่านภาษาอังกฤษ" อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อา อา
แล้วคุณแม่ก็รู้สึกว่า เครียดจังเลย คือเหมือนฉันไปบังคับเธอเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อา อาๆ
คุณแม่ก็เลยเหมือน เขาก็เลยปรับวิธีการใช้หนังสือนี้ สองภาษากับลูก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ใช
คือมัน มัน
่
มันจริง ๆ เนาะที
ใช่ๆ
่
คือต้องเอาอย่างงี้ก่อนว่า นิทานเนี่ยยังไงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องให้เด็กได้แน่ ๆ เลย เป็นวัตถุประสงค์สำคัญคือความสนุก
อืม ค่ะ
เวลาแห่งความสุข
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต่อให้มันเป็นเรื่องที่ดี แต่เด็กเขารู้สึกว่าถูกคุกคามอะเออ
ค่ะ อืมถูกบังคับ
ถูกบังคับอะ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็จะไม่ชอบเนาะ
อืมมันจะกลายเป็นแบบไม่อยากเรียน
อา
ไม่อยากทำ
ใช
อะไรอย่างเงี้ย อื่ม
แล้วก็ pitfall ของการอ่านนิทานสองภาษา
ค่ะ
ก็คือว่า สมมุติว่าเราเป็นครอบครัวที่เราอ่านนิทานภาษาไทยกับลูกมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ทักษะภาษาของลูกเนี่ย ไทยมันจะนำภาษาอังกฤษ
อืม
เออ มันจะอ่านแล้วเขาจะมีความสุข
ค่ะ
อยู่ดี ๆ สวิตช์ไปเป็นภาษาอังกฤษเลยเนี่ย
อืม
โดยที่ระดับความยากมันเท่ากับนิทานไทยที่เคยอ่านให้ฟังเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
อ้าว มันไม่ได้ไง <chuckles>
อืม
คือเหมือน level ภาษาอังกฤษลูกอาจจะแค่
ค่ะ
สองภาษาไทยอยู่ที่
อืม
สิบ แล้วอยู่ดี
ค่ะ
ๆ เราไปอ่าน level สิบอย่างเงี้ยเออ
หรืออืม
มัน มันไม่ได้
คือเขาก็ตามไม่ทันเนาะอืม
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกนิทานสองภาษา หรือนิทานภาษาใดภาษาหนึ่งให้ลูกเนี่ย
ค่ะ
หรือนิทานภาษาที่ สอง มาอ่านให้ลูกเนี่ย ข้อแรกเลยต้องคำนึงถึงระดับ
ความยาก
ภาษานั้น ๆเออระดับความยากหรือระดับของความสามารถในภาษานั้น
อืม ค่ะ
ๆ ของลูกเช่น
อืม
ตอนนี้อายุ ห้า ขวบแล้ว
ค่ะ
อ่านนิทานไทยเนี่ยได้เป็นยาว ๆแล้วอ่านโน่นนี่นั่นเป็นเริ่ม
อืม ค่ะ
จะเริ่มเป็น chapter book แล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ภาษาไทยก็รันไปอย่างงี้แต่ภาษาอังกฤษเราเพิ่งเริ่มเลยนับ
อืม
หนึ่ง นับ สอง เงี้ย เราอาจจะต้องเลือกเป็น
อืม
อ่า หนังสือที่มันมีแค่รูปกับคำศัพท์มาก่อนใช่
คำสั้น ๆอืม
เป็นคำสั้น ๆ เป็น conversation สั้น
ค่ะ ค่ะ
ๆ เนาะ เหมือนเช่นของ Eric Carle เนาะ ก็เยอะเนาะ Brown Bear Brown Bear อะไรอย่างเงี้ยหรือ
อาใช่ ๆๆใช่
อ่า หนอนจอมหิว อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อาที่มีคำซ้ำ
มีคำซ้ำ
ๆเออ
ๆอ่า เป็นแบบภาพสื่อความหมาย
ค่ะอืม
แล้วก็มีคำบรรยายสั้น
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ต้องเลือกตามระดับ
อื
ของความสามารถในภาษานั้น
ม
ๆ ของลูกไม่ใช่
ก็คือต้องดูลูกเป็นหลักเนาะ
ใช่ไม่ใช่เลือกตามอายุ
ค่ะ อืม
พอบอกว่า อ่า ลูกอายุ ห้า ขวบไปซื้อนิทานภาษาอังกฤษที่เขียนว่าสำหรับเด็ก
อืม ห้า ขวบอืม
ห้าขวบ <chuckles> มันยากไป มันไม่ใช่เออ
อืมต้องดูระดับภาษาของลูกเราด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ แล้วก็ อ่า ควรจะเลือกนิทานที่แบบให้มันเป็นภาษาใดภาษาหนึ่งไปเลยอะ
ค่ะ อืม
เออ เดี๋ยวนี้สำนักพิมพ์ไทยเองก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มคำนึงถึงจุดนี้นะคะ หมายถึงว่าหมอก็เห็นหลายเล่มที่แบบเป็นของไทยทำนะแต่แบบเขียนเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืม อังกฤษค่ะอืม
เออ เพื่อที่จะให้ราคามันถูกลง อะไรอย่างเงี้ย อาอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
อืม
หรือเป็นคำศัพท์ เป็น
ค่ะ
คำที่ใช้ในชีวิตประจำวันสั้นๆ
อาอืม
มีตัวละครนำทางให้เด็กเข้าใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถซื้อได้
ค่ะอืม
แต่ว่าไม่ ไม่ได้ซื้อตามอายุ ให้ดูตามความสามารถทางภาษาที่สอง
ค่ะ อืม
ของลูกด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำไมหมอถึงไม่แนะนำนิทานสองภาษาที่มันเขียน เขียนแบบบางๆ สำนักพิมพ์มี สาม ภาษาเนาะ
อืม
คือ หนึ่ง ก็คือเด็กอะเขาอ่านนิทานแล้วเขาทำงานกับภาพ
ค่ะ
อืม การที่มีตัวอักษรไปเกะกะ
อืม
แบบฟิลภาพอะค่ะ
ค่ะ
มันสำหรับเด็กมันรำคาญเนาะ
อืมอืม
มัน มันใช้พื้นที่เยอะอะ น้องแอ้คงเข้าใจเนาะอยู่ในสำนักพิมพ์
ใช่เขาต้องการเขาเออเขาต้องการดูภาพมากกว่าคำ
ใช่ๆ
เนาะคุณหมออืม
ๆ เด็กเขาทำงานกับภาพแล้วคำเนี่ยเป็นหน้าที่ของพ่อแม่
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้พอเราให้ความสำคัญกับว่าเราอยากจะให้ได้เยอะ ๆสมมุติในฝั่งสำนักพิมพ์อยากจะให้เยอะๆ
อืม ค่ะ อืม
เราใช้เป็นนิทาน
อ
สอง ภาษาสาม
ื ม
ภาษา ก็คือเขียนประโยคไทย อังกฤษ
อังกฤษ จีนอืม
จีนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันทำให้ใช้เนื้อที่เยอะ แล้วบางทีภาพมันโดน
อืม โดนกวนโดนอืม
บีบเออหรือไป ไปอยู่ในโซนที่มันควรจะเป็นที่ของเขา
ค่ะ เอออืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าทำให้มันสะอาด ๆเข้าไว้
อืม
<chuckles> นิทานเด็ก
อืม อืม ก็เลยเหมือนมีบางสำนักพิมพ์เขาก็เลยเลือกเอาคำศัพท์
น่าจะดีที่สุด
หรืออะไรอย่างเงี้ย ไปไว้ท้ายเล่ม อันนี้คุณหมอก็
อาใช่
ก็อนุโลมให้ได้เนาะอะไรอย่างงี้นะคะอืม
ได้ ได้ๆ ๆค่ะแบบนี้ได้ ก็คืออาจจะแบบเหมือนพอเราพอ
สรุปท้ายอา
เออสสรุปท้าย หรืออะไรเงี้ย
คำศัพท์อืม
พออ่านให้เขาสนุกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อย
ค่ะ มาสอน
เราค่อยไป ไปหาเรื่องคุยทีหลังประมาณอย่างงี้แล้วค่อย
ค่ะอืม อืม
ๆ ใส่ไปเรื่อย ๆ
ค่ะ
เหมือนแชร์ประสบการณ์ที่บ้าน ที่บ้านเนี่ยหมอไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกับลูกนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนเขาเล็ก ๆ เนี่ย ก็คืออ่านแหละ อ่านอ่านคำง่าย
อืม
ๆเออ
ค่ะ
หรือเป็นประโยคง่าย ๆ
อืม
เออ เราก็จะเอาประโยคเนี้ยไปพูดซ้ำ ๆ ทุกวัน
อืม
เออ Don't forget to flush a toilet อะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
เขาก็จะเหมือนรู้แล้ว
จำได
อาจำ
้อืม
จำมาเป็นประโยคนะ
ค่ะ
Take a shower โน่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเราพูดเสร็จมันก็จะไม่มี
อืมอืม
เช่น อะ เรื่อง Peppa Pig เนาะเออมันเข้าถึงเด็กง่าย
อาค่ะ
เพราะมันเป็น
อืม
routine อะ
ค่ะ ใช่
เป็น
ๆๆอืม
เป็นเรื่องที่เจอในชีวิตประจำวัน แล้วประโยคมันก็สั้น ๆ มีตัวละครที่มัน เขา เขา connect ได้ง่ายใช่ๆ
เขาจำได้เนาะใช่ๆอืม
อย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาจะเปิดใจรับได้มากกว่าค่ะ
ค่ะ อืม ก็คือเราก็เอาศัพท์จากในเล่มแหละมาพูดให้มันเหมือนเป็นแบบใช้ในชีวิตประจำวัน่ได้ง่าย
เออมาพูด ใชๆ
ๆ ที่เขาก็สามารถแบบจำได้ด้วย
เออจำได้แล้วเขาสามารถสวิตช์ได้ว่าคำเนี้ยมัน
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะ อืม ไม่ยากเกินไปสำหรับเขา อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เป็นสิ่ง แม่พูดอันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งนี้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ แล้วก็สวิตช์ไปมาได้ อันเนี้ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ
ค่ะ
สอง ภาษา ซึ่ง
ค่ะ
หมอเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ยุคนี้นะคะไม่ต้องกังวลเกินไป
อืม
เพราะว่า
อืม
เด็กยุคใหม่เนี่ยเขาไม่ได้มองภาษาอังกฤษน่ากลัวเหมือนยุคเราแล้วเออ
อืม อืม ใช่ เขาถือว่าก็เป็นอีกภาษาหนึ่งที่เขาก็ต้องเจออยู่แล้วเนาะใช่ๆ
จริง ๆ จริง ๆเหมือน เหมือนพวกเราเนี่ย เรา สมัยเราเด็ก ๆ เนี่ยเรากลัวมากเนาะ เวลาจะสื่อสารภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบ
อาจจะเพราะแบบเวลาเราพูดผิดอาจจะแบบว่ามีโดนตำหนิหรือเปล่า
อา
อะไรเงี้ย มันเลยกลายเป็น
อา แต่เด็กยุคเนี้ยเหมือน
กลัว
อ่า อะ
สื่อเยอะ
สื่อเยอะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาเหมือนกับ
ใช่
ยังไงอะ คำที่ใช้ในสื่ออะไรต่าง
ค่ะ
ๆบางทีเป็นคำทับศัพท์
อืม อืม ใช่ๆๆค่ะ
เออ ซึ่งเขาก็จะเหมือนสนิทสนมกับภาษาอังกฤษอยู่พอสมควร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่ ไม่ใช่เรื่องยากแล้วเดี๋ยวนี้
อืมค่ะ
แล้วก็สื่อดี ๆ ฟรี ๆก็หาง่ายด้วย
อืมเยอะใช่
ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้คุณหมอก็บอกว่า จริง ๆ อะ คือแนะนำให้ซื้อเป็นภาษานั้น ๆ ไป แต่ถ้าบางบ้านซื้อเป็นนิทาน สอง ภาษามาแล้ว
อือฮึ
มีอยู่ที่บ้านแล้ว อันนี้คุณหมอจะแนะนำวิธีการใช้หนังสือ สอง ภาษาอันนี้ยังไงคะ?
อา มันอยู่ที่ มันอยู่ที่เขาเรียกอะไร ปักหลักในใจของคุณพ่อคุณแม่ว่าจะ
อืม
จะทำอะไรเนาะเพราะว่าบางบ้านก็บอกว่ามันจะมี
ค่ะ
มันจะมีหลักของการสร้างเด็กสองภาษามันมีหลายแนวนะคะ เช่น one time one language one person one language อะไรเงี้ย
อื ม ค่ะ
ถ้าเป็น one person one language ก็คือคุณ คุณพ่อหรือคุณแม่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยพูดภาษาที่สองกับลูกตลอดเวลา
อืม ภาษานั้น ค่ะ
อ่ะ อันเนี้ยก็ ก็จะง่ายเพราะว่าเด็กเขาพอเริ่มเรียนรู้เขาจะรู้เลย
อืม
เอาคนนี้มาเขาต้องพูดภาษานี้
อืม
อันเนี้ยก็คือไม่ว่าจะอ่านนิทานอะไรอ่ะถ้าทำแบบเนี้ยยังไงก็สำเร็จ
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ มันมีทั้ง มันต้อง input และ output คือเด็กที่เขาใช้วิธีแบบคุณพ่อคุณแม่คนใดคนหนึ่งพูดภาษาที่สองกับเขาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขามีเวทีที่เขาจะได้ output
อืมอืมใช่ๆจริงๆค่ะ
มันมันพอเขามีคลังศัพท์มากพอ เขามีเวทีที่เขาจะเอาความรู้ตรงเนี้ยไปพูดกับคนคนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะอืม
อันเนี้ยก็ ก็จะง่าย ไม่ว่าอ่านนิทานยังไงอะ
ค่ะ
ถ้ามีคนคนหนึ่งพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงก็ได้เนาะ
ค่ะ
กับอีกบ้านนึงอาจจะใช้เป็น one time one language หมายความว่าเขาเซตเวลาว่าเวลาเนี้ย
ค่ะ อืม นี้เราจะพูดภาษาอังกฤษกันนะอืม
เอ จะพูดภาษาอังกฤษกันไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
ค่ะ
<laughs> ซึ่งหลายบ้านไอ้ one time one language เนี่ยไปเซตเวลานิทาน
ค่ะ อืมอืม
อืม ไปเซตให้เป็นเวลาการอ่าน
ค่ะ
ก็อย่างที่แต่ แต่ถ้าเกิดเราอ่านเราเหมือนว่า ตั้งแต่ลูกแบเบาะเนี่ย เราเซต one time one language เป็น เป็นนิทานภาษาอังกฤษอยู่เดิมแล้วคุณพ่อคุณแม่อ่านแล้วมันสนุกเนี่ย
ค่ะ อืม
อันเนี้ยก็มีแนวโน้มจะสำเร็จเหมือนกัน
ค่ะ อื มอืม
เพราะว่าลูกเขาจะเรียนรู้เด็ก เด็กตอนที่แบเบาะคือเขาไม่ได้มีเงื่อนไขในการเรียนรู้มาก
อืม ค่ะ
นึกออกไหมคะ
อืม
เหมือนที่บอกแหละ เออ ศูนย์ถึงสามเดือนเนี่ยเออใส่อะไรเขาก็รับ
ใส่อะไรเขาก็รับเนาะอื
ก็ถ้าแบบเนี้ยโอเคก็ทำไปให้สุดเนาะ
ม ค่ะ
แต่ปัญหามันจะเกิดกับอีกบางบ้านก็คือว่าเรียนภาษาหลักก่อนเป็นเรียนภาษาแม่
อืม ค่ะ
เป็นหลัก อ่านนิทานภาษาแม่เป็นหลัก
อืม
แล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่า อ่ะ ถึงเวลาแล้ว แล้วเราจะอ่านนิทานเป็นภาษาอังกฤษกับลูก
อืม ค่ะ
อันเนี้ยเราก็ต้องมี mindset ว่าฉันจะทำ
อืม
ก็คือเหมือน เหมือนบอกแหละ หลักในการรักษา เอ่อหลักในการเลี้ยงดูลูกเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็คือ
อืม ค่ะ
kind but firm ก็คือ
อืม
แม่จะเริ่มและแม่จะทำงั้นแปลว่าเกิดอุปสรรคใดๆก็ตามแม่จะไม่ล้มเลิก
อืม
ถูกไหม
อืมค่ะ
อุปสรรคที่ว่าเนี่ย หนึ่ง ลูกโวยวายอยู่แล้ว
อืม
มัน คือมันฟังเออมันฟังภาษาไทยมันสนุกกว่า
อยู่ ๆเออใน อืมเขาเข้าใจเนาะ
เออ
อะไรอย่างงี้
ใช่ฉันอยากจะฟังเนี่ยมันสนุกอะไรเงี้ยเออ
อืมค่ะ
ยังไงก็ ก็เกิดอุปสรรค เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็ต้องคิดเป็นขั้นเป็นตอนว่าถ้าลูกโวยวายแบบเนี้ยต้องทำอะไร
อืม
อ่ะ เราก็อาจจะค่อยๆ อ่า ถ้าเอาเป็นอารมณ์อร่วยเนาะก็
ค่ะ
อ่า อาจจะอ่านภาษาไทยสักสามเล่มแล้วบอกว่าแม่โอ้
อืม
แม่อยากอ่านเล่มนี้จังเลย แต่มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม
แม่ขออ่านนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำแบบเนี้ยค่ะ แล้วค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ
อืม
เติมไปเรื่อยๆคืออะไรที่มันเพิ่มทุกวันอย่างที่เราเคยพูดมันเหมือนออมเงินเนาะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เออ มันสักวันหนึ่งมันก็ต้องได้
ก็ต้องเห็นผล
เออถ้าในนิทานเล่มนั้นมีสองภาษา
ก็เลยอืม ค่ะ
อ่า เราอ่านเราเคยอ่านภาษาไทยไปแล้วอะเหมือนเหมือนบ้านหมอเนี่ยมีมีจังภาคสองภาษา <chuckles> ที่สำนักพิมพ์เคยทำ
ค่ะ อืม ค่ะอืม อืม ค่ะ ค่ะ
เออก็มีจังอ่ะเป็นเด็กไทยแหละในในใจลูกสาวเพราะว่าพูดไทยมาตลอดชีวิตอืมไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็กญี่ปุ่นหรือเด็กภาษาอังกฤษแต่พอวันนึงอ่ะเราก็ไปอ่านเล่มอื่นตึ๊กๆที่มันเป็นภาษาอังกฤษจนวันนึงเขาแข็งแรงแล้ว
อืม <chuckles> ไม่ใช่เด็กญี่ปุ่นนะคะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
เราเอาเล่มนี้กลับมาแล้วเราอ่านเป็นภาษาอังกฤษจากต้นจนจบอย่างเงี้ยเขาก็ไม่โวยวายนะ
อืม ค่ะ อืม อืม
เออแต่แต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือว่าอ่านเป็นภาษาไทยสวัสดีจ้าแล้วก็ good morning อะไรเงี้ยไม่ไม่ควรทำเพราะมันสับสนนะแล้วมันก็ติดขัดด้วยเพราะ
อืม อืม ค่ะ อืม
มันไม่คือนิทานอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เราพยายามจะทำให้มันเป็นมนุษย์ปกติทำกันเนาะ
อืมอืม
มนุษย์ปกติไม่พูดไม่พูดแล้วแปล
อืม เออ ใช่คุณหมอ ไม่พูดสลับไปสลับมาเออ
เออไม่ไม่ไม่มีใครเขาพูดกันอย่างนั้นน่ะจะอ่านไทยก็อ่านไทยไปเลยเออจะอ่านอังกฤษก็อ่านอังกฤษไปเลยแต่ก็อย่างที่บอกมันอยู่ที่หลักในใจเราว่าเราต้องการอะไรเราทำอะไรอยู่
ค่ะ พูดแล้วแปลใช่ๆอืม อืม ค่ะ อืม อืม
เอออุปสรรคมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราอยากจะทำนี่แหละฉันมี
อืม
one time one language และฉันต้องการทำเวลาเนี้ยก็ต้องยืนหยัด
ค่ะ อืม อืม
เออแล้วก็ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆแล้วท้ายที่สุดเนี่ยความสม่ำเสมอจะชนะทุกสิ่งค่ะ
อื ม ก็วันนี้คุณหมอก็สรุปทิ้งท้ายได้ดีนะคะว่า นิทานสองภาษาจริง ๆ มันก็ไม่ได้
เรียกว่าช่วยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สร้าง
อาอัน อา ไม่ได้สร้างอาไม่ได้
เออไม่ถึงกับสร้างเลย <chuckles>
สร้างอืม อาจจะแค่เป็นตัวเสริมคำศัพท์คลังคำใน
อา
ในสมองของลูก ๆ ให้เท่านั้นเนาะคะคุณหมอเป็น
ใช่เป็น input ที่ดีอ่าแต่ว่า
input อืม
output คุณพ่อคุณแม่ต้องสร้างสถานการณ์หรือต้องสร้างความเข้มข้นในครอบครัวให้มันเกิดขึ้นเองแต่ว่านิทานดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อา อืม ค่ะ
เออ
แล้วก็ต้องเลือกตามความสามารถของลูกด้วย เพื่อให้เขารู้สึกสนุกที่อยากจะอ่านและรู้สึกอยากจะพูดหรืออ่านไปกับเราได้ตลอดจนจบเล่ม
ใช่ ใช่ อาถูกต้องถูกต้อง
อา ก็วันนี้ก็ได้รับความรู้จากคุณหมอเหมือนเดิมนะคะ เรื่องนิทานสองภาษาใน อี พี ถัดไป อ่า เราจะพูดกันถึงเรื่องอ่านหนังสือให้ลูกฟังตั้งแต่เล็ก ทำให้ลูกมีความสามารถด้านภาษาที่เหนือกว่าจริงหรือ เรามาติดตามกันใน
อืม
อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับหนังสือนิทานชุดพี่น้องเพนกวิน ที่จะมาช่วยเพิ่มทักษะการรู้จักสังเกต การดูแลตัวเอง รวมถึงการเดินทางในรูปแบบต่างๆ พร้อมทั้งเสริมสร้างจินตนาการให้กับน้องๆ หนูๆ คุณพ่อคุณแม่สามารถอ่านให้ลูกฟัง และชวนอ่านออกเสียงไปพร้อมกันได้ เพื่อพัฒนาการสมองของลูกสู่ความเป็นเลิศ จับจองได้แล้ววันนี้ที่ amarinbooks ดอท คอม
เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks.